ชมบรรยากาศบ้านนาของป้าแม้งตอนนี้นะคะ ตอนนี้ก็ใกล้เที่ยงนะคะ วันที่อ่า วันที่เก้านะคะ ศุกร์ที่เก้า ตุลาคมนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ลมหนาวนะคะ น่าจะเป็นลมหนาวนะคะ พัดแรงมากเลยนะคะ ดู ดู ตรงสวนนาของป้าแม้งนะคะ ดูต้นยูคานะคะ ต้นยูคา โอนเอ็นแรงมากเลย บรรยากาศรอบๆนะคะ ที่สวนนาของป้าแม้งที่บ้านนาของป้าแม้งนะคะ ที่บ้านของป้าแม้งเองค่ะ ลมแรงมากเลยนะคะ หนาวแล้วนะคะ อากาศเย็นค่ะดู อันมันจะไปไหนลูก อันมันอย่าไป ไม่ไปลูกไม่ไป ไม่ไปเที่ยวนะลูก อันมันไม่ไปเที่ยว อยู่บ้านไม่ไปเที่ยวลูก อยู่บ้านอยู่บ้าน หมอเลย หมอตากแดดเลยลูก นอนตากแดดเลย หมอ หมอ ไม่ไปเที่ยวนะ ไม่ไปเที่ยวลูก ไม่ไปเที่ยว นอนเลยอันมันนอนกลางนั่นแหละ นอนตรงนั้นแหละ นอน หมอเลยลูก ไม่ไปเที่ยวลูก ไม่ไปเที่ยว นอนตากแดดนะลูกนะ อ่า ถ้าไม่ขึ้นบ้าน นอนตากแดดเลย นอน หมอ หมอ หมอเลยครับ หมอ หมอ ไม่หมอเหรอ ไม่หมอ กลับบ้าน อ๋อ จะขึ้นบ้านเหรอลูก มาขึ้นบ้านมา จะหมอตรงไหนอ่ะ ฮะ หมอที่กองทราย หมอที่กองทราย โอ้โห หนูหมอที่กองทราย เออ โอเค อันมันนอนอยู่นี่นะลูกนะ อันมันนอนอยู่นี่นะ เออ นอนเลย เออ เออ น่ารักมากเลย ขี่มักยอง อืม นอนซะ <laughs> นอนที่กองทรายนะลูกนะ เออ นอนตากแดดที่กองทรายนะลูก ลมแรงมากเลย เห็นไหม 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 ลมแรงมากเลย มันหนาวนะลูกนะ มันหนาวเนาะ อืม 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 นอนซะ นอนตากแดด เออ นอนตากแดด เดี๋ยวแม่จะไปทำงานแล้วนะครับ อันมั่นของแม่นะ โอ้ น่ารักจังเลย ไม่ไปเที่ยวเนาะ ไม่ไปเที่ยวเนาะลูกเนาะ อ้าว จะลุกขึ้นบ้านเหรอลูก จะขึ้นบ้าน โอ้ หนูจะไปขึ้นบ้านเหรอ ไปไปไปขึ้นบ้าน ไปไปขึ้นบ้านเนาะ ขึ้นบ้านกัน ไป ขึ้นบ้าน หรือเอาไง ขึ้นบ้านไหม หืม ขึ้นบ้านหรือเปล่าลูก ขึ้นบ้านไหมอันม่อนน่ะ ไม่ขึ้น นอนที่โรงรถเหรอลูก หืม นอนไหน จะนอนไหน นอนไหนหมอ ขึ้นนอนบนซาเล้งเหรอลูก ขึ้นนอนบนซาเล้งเลยงั้นน่ะ แล้วฮอป ฮอป ฮอปขึ้นนอนบนซาเล้งเลยแล้วฮอป ฮอป ไม่ไปเที่ยวลูกไม่ไปเที่ยว ขึ้นนอนบนซาเล้งเลย ฮอปโอ้พี่บิ๊กก็ตื่นโอ้นอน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 พี่บิ๊กก็นอนพี่บิ๊กก็นอน เดี๋ยวน้องไปเที่ยวนะเดี๋ยวไปเที่ยวกันนอนเลยพี่บิ๊กก็นอน พี่มอนพี่มอนก็นอนครับมอน ฮอป หมอเลยหมอพี่มอนหมอ หมอ หมอครับ อืม นั่นแหละ น่ารักมากเลย น่ารักมากเลยครับอัลมอนนอนอยู่นี่นะลูกนะเดี๋ยวแม่ไปทำงานนะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากค่ะทุกคนนะคะความน่ารักของอัลมอนนะคะเขาก็เชื่อนะคะครั้งนี้ก็เชื่อดีนะคะแต่มีหลายครั้งนะคะที่ไม่เชื่อเราเลยนะคะ <laughs> บอกให้นอนเขาก็ไปนะคะบอกให้ไปเขาก็จะอยู่นะคะก็อย่างนี้แหละนะคะใช่ไหมคะ <laughs> ขอบคุณมากค่ะทุกคนนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะไม่มีสาระอะไรนะคะแต่เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆสิ่งเล็กๆน้อยๆที่รอบตัวของป้าแม้งนะคะที่สร้างความสุขให้กับป้าแม้งค่ะ ขอบคุณมากนะคะทุกคนนะคะขอบคุณที่มารับชมนะคะชอบก็กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ป้าด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะอัลมอนนอนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะทุกคนนะคะ